แก้วเนี้ยแทนคำว่า ARIGATO ที่แปลว่าขอบคุณจากใจ นี่คือของขวัญที่ยูนิโคลตั้งใจมอบให้ทุกคนฟรีๆ เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่นี้ ARIGATO FESTIVAL หรือเทศกาลขอบคุณแห่งปีของยูนิโคลกลับมาอีกครั้ง เพียงช็อปครบทุกๆ 3,500 บาทต่อ1ใบเสร็จ ก็รับฟรีแก้วยูนิโคล tumbler ขนาด 40 ออนซ์ 1 ใบไปเลย เขามาด้วยกัน 4 สีใหม่ Pink Blue Green และ Beige โทนสีมินิมอลพาสเทลคือน่ารักทุกสีเลย ตัวแก้วทำจากวัสดุคุณภาพ ถือไปทำงานหรือพกในวันสบายๆ ไปออกกำลังกายก็ได้
แล้ว 40 ออนซ์ใหญ่จุใจมาก
นอกจากจะ Thank Your Gift ของขวัญพิเศษเป็นแก้วที่ได้รับฟรีแล้ว ยังมี Thank Your Price ที่จัดสินค้าโปรโมชั่นพิเศษด้วย เพื่อถือเป็นการขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนยูนิโคลมาตลอด
แบบเนี้ยสาวกยูนิโคลต้องรีบไปหน้าร้านเลย
กางเกงยีนจัดโปรลดครั้งแรก ทรงกว้างขาโค้งที่ฮิตฮอตมาก เสื้อ crop ใส่ได้ทุกวันราคาดีเวอร์ เสื้อ cotton ของคุณผู้ชายก็มี นี่กางเกงผ้าสเวตคอซีใส่สบายๆ และเลกกิ้งออกกำลังกายงี้ผ้าดีมาก ผ้าเย็นสุดๆ ยังมีกางเกงขาสั้นและกางเกงขายาวทรงอื่นๆอีกเพียบ แล้วนี่นะ underwear รุ่นฮิตเขาก็เอามาจัดโปร
ลดฉ่ำซื้อครั้งนี้คุ้มมาก
กางเกงน้องเด็กก็มี และใครที่รอกระเป๋าอยู่ แนะนำสองทรงนี้เลย สายแบกต้องชอบ
เฮ้ย และยูนิโคลมีทามากอตด้วย
คือคิดถึงวัยเด็กเลยอะ
ทุกคนและโปรนี้เขาจัดแค่ 7 วันเท่านั้น
ตั้งแต่ 5 ถึง 11 ธันวานี้ช็อปครบทุกๆ 3,500 บาทต่อ 1 ใบเสร็จรับแก้วสวยๆ แบบนี้ไปเลย
ช้าหมดอดนะ